เอาเลยครับสวัสดีผู้ชมนะครับผม vatanabe กลับมาอีกครั้งในนิยายวายเรื่องเด็กโฮสต์ฝึกหัดโดยคุณนักเขียน Cat-leen ตอนที่ 7 นะครับถ้าใครสนใจอีบุ๊กของนิยายเรื่องนี้ก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับทักไปสอบถามคุณนักเขียนได้เลยนะเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปนั้นไปฟังกันเลยครับ ตอนที่ 7 กานต์เดินไปที่แคชเชียร์เพื่อจ่ายเงินเมื่อพนักงานกลับมาแจ้งว่าเลือกชุดเสร็จแล้ว หนุ่มใหญ่รับถุงมายื่นให้ลูกหนี้ถือเองก่อนจะเดินนำออกจากร้านไปขึ้นรถไฟฟ้า ทว่าเส้นทางที่ไปกลับไม่ใช่การย้อนทางเดินไปที่ห้างสรรพสินค้าเอ็มเจ้าหนี้เดินนำลูกหนี้ไปเส้นทางตรงข้ามหรือว่าง่ายๆก็คือไปไกลกว่าเดิม คุณจะพาผมไปไหนเหรอครับ จอมทนเก็บความสงสัยไม่ได้จึงเอ่ยถามขณะพยายามก้าวให้ทันเจ้านายที่เดินไม่รอเขาเลย หาหมอ กานต์ยังคงพูดด้วยสีหน้าเรียบนิ่งแอบหลับตาสูดกลิ่นมิ้นหอมจากตัวอีกคนเมื่อมายืนอยู่ใกล้ๆคุณไม่สบายเหรอครับ งั้นให้ผมกลับก่อนก็ได้ มันเป็นเรื่องส่วนตัวของคุณ จอมรีบคว้าโอกาสที่จะปลีกตัวทันที ฉันไม่ได้ป่วย พานายไปหาหมอต่างหาก ผมสบายดีไม่ป่วยตรงไหนเลยทำไมต้องไปหาหมอด้วยล่ะครับ งานโฮสเนี่ยมันต้องทำงานใกล้ชิดแขก นายก็ต้องตรวจโรคไว้หน่อยสิ จอมขมวดคิ้วมองอีกคนอย่างขุ่นเคือง นี่จะหาทางเพิ่มยอดนี่อีกแล้วใช่ไหม ต้องพาไปคลินิกแพงๆแน่ไอ้คนรวยหน้าเลือด ผมไปตรวจเองก็ได้ครับ แล้วเอาใบรับรองแพทย์มาให้ ไม่ได้ ฉันเชื่อใจแต่คลินิกนี้เท่านั้น การหาข้ออ้างบ่ายเบี่ยง จริงอยู่ว่าที่ร้านเขาโฮสต์ทุกคนต้องตรวจร่างกายก่อนเริ่มงานแต่เขาไม่เคยพาใครมาตรวจเอง ทุกคนก็เอาใบรับรองแพทย์มาให้อย่างที่เด็กหนุ่มพูดนั่นแหละ ที่สำคัญคือให้ผู้จัดการร้านด้วยซ้ำเขาไม่เคยเห็นใบรับรองแพทย์ของพนักงานสักคน สาเหตุที่กรณีของจอมพิเศษกว่าคนอื่นก็ตรงที่เขาต้องการตรวจอะไรบางอย่างมากกว่าแค่ตรวจร่างกายทั่วไป จอมมองเจ้านี่เอาแต่ใจอย่างหงุดหงิด ถ้าเป็นคลินิกแพงๆนะไอ้คุณการมึงเตรียมรับคำด่าได้เลยเขาไม่ใช่คนหงอๆที่จะให้ใครมาขูดรีดง่ายๆนะ ทว่าพอมาถึงที่หมายว่าที่เด็กโฮสถึงกับตาโตเพราะคลินิกนี้มันดูหรูหรามาก ไอ้ที่คิดว่าจะด่าเจ้านี่ก็พูดไม่ออก ดูสถานที่มันเงียบสงบพนักงานก็ต้อนรับอย่างสุภาพ ดูผู้ดีกว่าที่เจ้าตัวจินตนาการไปมาก ทำเอาจอมไม่กล้าแสดงความเป็นลูกชาวบ้านร้านตลาดออกมา ค่าตรวจจะเท่าไหร่แล้วนี่ แล้วเด็กมาสมัครงานใหม่จะเอาเงินที่ไหนมาจ่าย คิดได้อย่างนั้นก็หรี่ตาชำเลืองมองเจ้าหนี้ในนามเจ้านาย หรือนี่คือวิธีหาเงินเบื้องหลังการเปิดผับ บังคับให้เด็กที่มาสมัครโฮสต์มาตรวจร่างกายที่คลินิกนี้ พอเด็กไม่มีเงินจ่ายก็ให้ยืมและคิดดอกเบี้ยแพงๆเป็นการผูกมัดเด็กโฮสต์ไว้ไม่ให้ลาออกจากงานด้วย งั้นมหาเศรษฐีเจ้าของเกาะที่โด่งดังแท้จริงแล้วเป็นเจ้าหนี้นอกระบบที่น่าเลือดนั่นเอง ตอนแรกจอมคิดเดินหนีแต่พอจะหันหลังก็มานึกได้ว่าหนีไปก็เท่านั้นเพราะนอกจากการจะรู้จักที่พักเขาแล้วยังมีพยานว่าเขาทำลายข้าวของจริงๆในจะร่างสัญญาที่เซ็นไปแล้วนั่นอีก ถ้าคุณเขาจะเอาเรื่องให้ถึงตำรวจเด็กไม่มีมือมีเท้าอย่างเขาก็ไม่มีทางสู้ได้เลย จอมแทบจะอยากร้องไห้ที่พลาดตกเป็นเหยื่อของเจ้าหนี้นอกระบบโดยสมบูรณ์ นายไปกรอกประวัติ การชี้นิ้วไปที่เคาน์เตอร์ ลูกหนี้เดินคอตกเข้าไปกรอกเอกสารตามคำสั่งอย่างหมดอาลัยตายอยาก ชีวิตของเขาหลังจากนี้จะต่างอะไรกับเป็นทาสในเรือนเบี้ยของท่านผู้สูงศักดิ์กันล่ะ
เชิญนั่งรอเรียกชื่อเลยค่ะ
เจ้าหน้าที่คลินิกบอกกับจอมหลังกรอกเอกสารเสร็จ ถ้าถึงคิวแล้วผมขอพบกับคุณหมอก่อนนะครับ คนเดียวการโน้มตัวมาพูดเบาๆกับเจ้าหน้าที่เมื่อเห็นว่าจอมไปนั่งรอเรียบร้อย พนักงานต้อนรับสาวยกคิ้วด้วยความฉงนกับการย้ำคำสุดท้ายก่อนจะยิ้มรับ ทุกคนที่นี่รู้จักหนุ่มใหญ่คนนี้เป็นอย่างดี เพราะเป็นเพื่อนสนิทและคนไข้ของคุณหมอเจ้าของคลินิกที่มักจะมีของกินอร่อยๆมาฝากเจ้าหน้าที่เป็นประจำ จะมีก็ครั้งนี้นี่แหละที่ไม่ได้เอาของมาฝากแต่เอาคนไข้มาให้แทน พนักงานที่เคาน์เตอร์เลยสงสัยสถานะของทั้งสองคนขึ้นมา เพราะคลินิกนี้เชี่ยวชาญเรื่องต่อมฟีโรโมนและสุขภาพทางเพศ คุณหมอเจ้าของคลินิกมีชื่อเสียงแนวหน้าของประเทศราคาค่าใช้จ่ายที่นี่ไม่ใช่สำหรับคนทั่วไปอย่างแน่นอน คุณการเป็นคนดังในแวดวงไฮโซ แม้จะเคยเห็นข่าวควงคนนั้นคนนี้มากหน้าหลายตาแต่ก็ไม่เคยพาใครมารักษาที่นี่สักคน เด็กหนุ่มที่ดูแสนจะธรรมดาคนนี้เป็นคนแรก ทำให้เจ้าหน้าที่ทั้งหลายพยายามสังเกตความสนิทสนมของคนทั้งคู่แต่ก็นั่งห่างกันสักขนาดนั้นข้อสงสัยว่าเป็นคนรักจึงตกไป แต่ถ้าไม่ใช่คนสำคัญแล้วทำไมคุณการถึงพามาหาหมอประจำของตัวเองด้วยล่ะ เมื่อถึงคิว ผู้ช่วยหมอก็เชิญการเข้าไปในห้องตรวจคนเดียวก่อนตามที่เจ้าตัวขอไว้ จอมมองตามเจ้าหนี้ที่ลุกขึ้นเดินเข้าห้องตรวจด้วยความงุนงงตกลงใครคือคนที่ต้องมาหาหมอกันแน่ ไอ้หมอ เอ้าการ นัดของมึงเหรอ ไม่ใช่นี่ไม่เห็นผู้ช่วยเอาประวัติมาให้เลย หมอปราบพูดด้วยความประหลาดใจตาก็มองหาแฟ้มที่มีชื่อเพื่อนบนโต๊ะ ไม่ใช่กูไม่มีนัดแต่กูมีเรื่องมาให้ช่วยหน่อย ช่วยอะไร มึงนี่มาแทรกคิวคนไข้กูได้ยังไงเนี่ย หมอปราบต่อว่าเพื่อนก็หยิบแฟ้มที่ผู้ช่วยเพิ่งเอามาวางให้ซึ่งเป็นแฟ้มคนไข้ใหม่ กูพาคนมาตรวจกับมึง คนที่กำลังจะถึงคิวนี่เหรอ ชื่อจุมพลเนี่ยเหรอ ใช่ เขาเป็นใครเพื่อนมึงเหรอ ไม่ใช่นี่มันยังเด็กอยู่เลย หมอปราบอ่านประวัติคนไข้คร่าวๆและเงยหน้ามองเพื่อนเป็นคำถาม คือกูสงสัยว่าเขาเป็นคู่ชะตาก็เลยพามาตรวจนะ คนเป็นหมอคิ้วขมวดด้วยความไม่เข้าใจ สงสัย ทำไมต้องสงสัยด้วย ถ้าเป็นคู่ชะตาก็ต้องรู้กันเองไหม อาการก็แสดงออกมาอยู่แล้ว ไม่เห็นต้องพึ่งกูเลยนี่ กูน่ะรู้ อาการกูออกแล้วแต่เด็กมันไม่มีอาการอะไรเลย ถึงได้สงสัยไง แต่มึงอย่ากระตกกระตากนะ เพราะถ้าไม่ใช่กูจะได้เงียบๆเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น หา สรุปนี่เขารู้ไหมว่ามึงพามาตรวจอะไรอ่ะ กูบอกว่ามาตรวจร่างกาย เอ้า นี่มึงหลอกคนไข้กูมาตรวจเหรอ แล้วทำไมเขายอมมาวะ มีเหตุผลอะไรอยู่เบื้องหลังหรือเปล่า หลอกที่ไหนล่ะ มึงก็ตรวจแบบปกตินั่นแหละ ตรวจปกติมันไม่ต้องตรวจเรื่องคู่ชะตาครับ ทำไมบอกเบื้องลึกเบื้องหลังกูก็ไม่ทำให้ หมอปราบยื่นคำขาดทำให้กานต์ต้องยอมเล่าให้ฟัง คือว่าเด็กมันเป็นลูกหนี้กู แต่ว่าไม่มีเงิน ก็เลยให้ชดใช้ด้วยการทำงานเป็น host แทน กูก็เลยบอกว่าต้องมาตรวจร่างกายก่อน แต่ว่าเรื่องคู่ชะตานี่ยังเป็นปริศนาอยู่ว่ารู้ตัวไหม เพราะว่าเขานิ่งมาก ถึงได้พามาตรวจนี่ไง คือไม่รู้ว่าคนที่ผิดปกติเป็นกูหรือว่าเขา มึงได้ผลแล้วมาบอกกูนะโอเคมะ เฮ้ย มันผิดจรรยาบรรณหมอนะ กูเป็นนายจ้างมีสิทธิ์รู้เรื่องสุขภาพพนักงาน มันก็ใช่ แต่สิทธิ์นายจ้างจำกัดแค่สุขภาพทั่วไป ไม่ใช่เรื่องส่วนตัวอย่างคู่ชะตา แต่มึงก็ต้องเข้าใจด้วยกูเป็นใคร เรื่องคู่ชะตาจะมาสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้ ถ้าเด็กนั่นไม่ใช่แต่ระแคะระคายอาการกูแล้วเอาเรื่องนี้มาแอบอ้างเลย ความเป็นเพื่อนทำให้หมอปราบลังเล เพราะคนตรงหน้าเป็นมหาเศรษฐีที่ต้องระวังคนมาแอบอ้างหลอกลวงจริงๆ รู้จักกันมาตั้งแต่เป็นนักเรียน กว่าทายาทเศรษฐีจะสนิทใจคบใครเป็นเพื่อนสักคนต้องใช้เวลานานมาก ขนาดตัวเขาก็ต้องพิสูจน์ตัวเองอยู่หลายปีกว่าจะได้ไปเที่ยวบ้านกานต์ และถูกแนะนำว่าเป็นเพื่อนสนิท ถ้าไม่ช่วยแล้วเพื่อนถูกแบล็กเมล์หลอกลวงขึ้นมา เขาจะไม่รู้สึกผิดอย่างนั้นเหรอ งั้นมันก็ต้องตรวจเลือดด้วย จะตรวจฝั่งนั้นอย่างเดียวไม่ได้ เออ ยังไงก็ได้ กูแค่อยากรู้ความจริง หมอปราบเลยกดอินเตอร์คอมเรียกพยาบาลเข้ามา
ค่ะคุณหมอ
คุณนลิน เอาแฟ้มประวัติของกานต์มาให้ผมหน่อยนะครับ แล้วเดี๋ยวพากานต์ไปเจาะเลือดด้วย
ได้ค่ะ
พยาบาลรับคำเสร็จก็เดินออกไปทำงานตามคำสั่ง ขอบใจนะไอ้หมอ กานต์บอกเพื่อนยิ้มๆเออ หมอปราบรับคำอย่างนึกรำคาญ นี่เพื่อนเขาเอาความเดือดร้อนมาให้หรือเปล่า เจ้าตัวก็ยังสงสัยอยู่ แล้วก็เรื่องนี้เป็นความลับนะเว้ย ห้ามบอกใครแม้แต่คนเดียว เออ กูต้องเก็บเป็นความลับอยู่แล้ว หมอปราบพูดพลางสะบัดมือไล่คนไข้ที่เป็นเพื่อนให้รีบออกไปเจาะเลือด ไม่นานผู้ช่วยก็พาคนไข้ใหม่ที่ชื่อจุมพลเข้ามา เชิญนั่งครับ วันนี้มาตรวจร่างกายนะครับ หมอปราบขยับแว่นก่อนเอ่ยถาม
ครับ
งั้นผมขอสอบประวัติเรื่องสุขภาพคร่าวๆก่อนนะครับ เด็กหนุ่มพยักหน้ายอมรับ คุณจุมพลอายุ 23 ปีเป็นโอเมก้าชาย ครับ สุขภาพโดยรวมเป็นยังไงบ้างครับ ก็ปกติดีครับ แล้วอาการฮีทล่ะครับเป็นยังไงบ้าง ตรงเวลาทุกเดือนไหม กินยาระงับอาการเป็นประจำหรือเปล่า ก็ปกติครับ ผมกินป้องกันตลอดตามเวลา รบกวนระบุกลิ่นฟีโรโมนของตัวเองด้วยครับว่าเป็นกลิ่นอะไร พ่อแม่บอกว่ากลิ่นฟีโรโมนของผมเป็นกลิ่นมิ้นท์ พ่อแม่บอก ไม่เคยได้กลิ่นของตัวเองเหรอครับ ไม่เคยครับ ผมมีความผิดปกติเรื่องการรับกลิ่นฟีโรโมน งั้นแปลว่าคุณจุมพลไม่เคยได้กลิ่นฟีโรโมนไหนมาก่อนเลย ไม่ว่าจะเป็นของใครอย่างนั้นเหรอครับ ใช่ครับ ของคนในบ้านก็ไม่เคยได้กลิ่นเหรอครับ หมอปราบถามด้วยความประหลาดใจ ไม่ใช่ว่าจะไม่เคยได้ยินโรคแบบนี้มาก่อน แต่มันไม่ใช่อาการที่พบกันได้ง่ายๆ ใช่ครับ ไม่ทราบว่าเป็นมาตั้งแต่เกิดหรือเปล่า ครับ เป็นมาตั้งแต่เกิด อย่างนั้นกลิ่นอาหารล่ะได้กลิ่นไหม อ๋อ อันนั้นได้กลิ่นครับ ผมจะไม่ได้กลิ่นแค่ฟีโรโมนเท่านั้น โอ้ อย่างนี้ก็ต้องระวังตัวมากเหมือนกันนะ เพราะถ้ามีอัลฟารัดในบริเวณใกล้เคียงก็จะไม่รู้เลย ซึ่งมันอันตรายมาก ใช่ครับ ผมก็ใช้วิธีคอยสังเกตสิ่งรอบข้างตลอด ถ้าเห็นใครมีอาการตื่นตระหนกผิดปกติก็จะหาที่หลบไว้ก่อนเพื่อความปลอดภัย อย่างนี้ก็ใช้ชีวิตยากเหมือนกันนะ แต่นั่นก็เป็นวิธีที่ป้องกันอย่างง่ายๆที่ทำได้เอง เสียดายที่อาการแบบนี้ยังไม่มีทางรักษา อีกวิธีที่ถาวรกว่าก็คือผูกพันธะ ชีวิตคุณก็จะไม่มีผลกระทบเกี่ยวกับเรื่องกลิ่นฟีโรโมนอีก ไม่ทราบว่าคุณมีแฟนหรือยังครับ ยังไม่มีครับ จอมีอาการขัดเขินเล็กน้อย แต่สำหรับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญสุขภาพทางเพศ มันเป็นคำถามทั่วไปที่มักจะได้รับคำตอบไม่เป็นจริงบ่อยที่สุด ซึ่งมีผลกับการรักษา คนเป็นหมอจึงต้องภาวะแวดล้อมด้วย สำหรับกรณีของจุมพลหมอปราบยังไม่เจอความเสี่ยง แต่ก็นั่นแหละ การผูกพันธะสำหรับโอเมก้ามันไม่ใช่เรื่องเล่นๆ ก็ต้องคิดให้ดี ทางที่ดีพยายามอย่าไปไหนมาไหนคนเดียวนะครับ เพราะอาการรักของอัลฟาที่ประมาทไม่กินยาป้องกันมันเกิดขึ้นได้ง่ายมาก ผมก็ระวังตัวอยู่ จอมไม่ตอบรับหรือปฏิเสธ เพราะจะให้เขามีคนไปไหนมาไหนด้วยตลอดเวลามันเป็นไปไม่ได้ อย่างนั้นผมขอตรวจร่างกายแล้วก็เจาะเลือดหน่อยนะครับ จะได้ตรวจอย่างอื่นด้วย ครับ เมื่อคนไข้ทั้งสองเจาะเลือดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ออกมานั่งรอฟังผล ดีที่คลินิกนี้มีแลบของตัวเองเลยไม่ต้องรอข้ามวัน คนไข้สามารถรอฟังผลได้เลย และเพราะเป็นคำขอของเพื่อนที่ต้องเก็บเป็นความลับหมอปราบเลยเข้าไปคุมการตรวจสอบอย่างใกล้ชิด ตลอดเวลาที่นั่งรอ คนไข้สองคนแทบจะไม่มีบทสนทนากันเลยสักคำ ทำเอาเจ้าหน้าที่ที่คลินิกที่เฝ้ามองต่างยิ่งสงสัยในตัวเด็กหนุ่มมากกว่าเดิม กลายเป็นชายในฝันของหญิงสาวหลายๆคน ไม่เว้นแม้แต่เจ้าหน้าที่ที่คลินิกที่เห็นหน้ากันบ่อยๆ ต่างก็หลงใหลในตัวหนุ่มใหญ่ผู้นี้กันทั้งนั้น พอการพาเด็กหนุ่มที่เป็นโอเมก้าที่แสนธรรมดามาด้วยเจ้าหน้าที่ที่คลินิกจึงเก็บความอยากรู้ไว้ไม่อยู่พากันแอบมองจะไม่มีสมาธิทำงานเมื่อถึงเวลาผลออกการถูกเชิญเข้าไปในห้องเพื่อฟังผลตรวจคนเดียว เป็นไงหมอ ใช่คู่ชะตากูไหม ตอนที่8การเดินเข้ามานั่งหน้าโต๊ะเพื่อนรีบถามอย่างลุ้นระทึก เออใช่ คำตอบของเพื่อนหมอไม่ได้ทำให้แปลกใจ แต่ทำให้หนุ่มใหญ่หน้าตื่นกว่าเก่า แล้วทำไมเขาไม่มีอาการวะกูสังเกตมาตลอดเขานิ่งมากเวลาอยู่ด้วยกัน เหมือนไม่รับรู้ว่ามีคู่ชะตาอยู่ใกล้ๆก็ไม่รู้จริงๆนั่นแหละเขามีอาการไม่รับรู้กลิ่นฟีโรโมน ฮะ อาการไม่รับรู้กลิ่นฟีโรโมน มันเป็นยังไง อาการก็ตามชื่อนั่นแหละต่อมรับกลิ่นที่จมูกไม่รับรู้กลิ่นฟีโรโมนไม่เว้นแม้แต่คู่แห่งโชคชะตาอย่างมึงก็เลยไม่มีปฏิกิริยา ฮะ การยังทำหน้างงอยู่เหมือนเดิม เป็นนักธุรกิจภาษาอะไรวะแค่นี้ฟังไม่เข้าใจหรือยังไง ก็คือ เขามีความผิดปกติทางด้านการรับกลิ่นฟีโรโมน พวกเพศรองอัลฟากับโอเมก้าน่ะจะมีปฏิกิริยาก็ไม่ได้กลิ่นฟีโรโมนของกันและกันใช่ไหมล่ะ หากถ้าเป็นคู่ชะตากลิ่นฟีโรโมนก็จะกระตุ้นความรู้สึกมากกว่าคนที่ไม่ใช่ เพราะว่ากลิ่นมีความสัมพันธ์กันแต่กรณีนี้เมื่อฝ่ายหนึ่งไม่ได้กลิ่นซะแล้ว ปฏิกิริยามันก็ไม่เกิด ทีนี้เข้าใจหรือยัง แล้วกลิ่นอย่างอื่นล่ะ ก็ไม่ได้เหมือนกันเหรอ คุณจุมพลเป็นเฉพาะกลิ่นฟีโรโมนเท่านั้น อาการนี้มันรักษาได้หรือเปล่า รักษาไม่ได้ เป็นมาตั้งแต่เกิดแล้วอาการนี้มันมีทั้งข้อดีและข้อเสียนะ ยังไง ข้อดีก็คือเขาจะไม่เกิดอาการเมื่ออัลฟารัดแต่ขณะเดียวกันก็เป็นอันตรายเพราะไม่รู้ว่าอัลฟารัดอยู่ใกล้ก็จะหาทางป้องกันตัวไม่ทันถ้าอัลฟาใช้กำลังบังคับก็เกมสู้ไม่ได้การพยักหน้ารับรู้ในหัวก็ยังคิดถึงผลกระทบกับตัวเอง แล้วเด็กนั่นรู้ตัวหรือเปล่าว่าเขามีอาการนี้ รู้สิ นี่กูรู้จากสัมภาษณ์ผลเลือดไม่ได้บอกเรื่องนี้ แต่พิสูจน์ความเป็นคู่กันกูถึงสรุปได้ว่ามันกับเขาเป็นคู่แห่งโชคชะตาของกันและกัน การนิ่งคิดและไตร่ตรอง อย่างนี้คำว่าคู่ชะตาก็ไม่มีผลกับพวกกูสิ เพราะเท่ากับเด็กนั่นไม่มีคู่ชะตาส่วนกูคู่ชะตาไม่สมประกอบถึงรู้ก็ทำเป็นไม่รู้ก็ได้ หมอปราบนิ่งคิดไปนิดหนึ่งก่อนจะพยักหน้าตอบเพื่อน จะว่าอย่างนั้นก็ได้ ตอนนี้สำหรับมึงคือมีคู่ชะตาก็เหมือนไม่มีเพราะฉะนั้น เชิญสำราญอย่างเคยได้เต็มที่ครับผม การเบะปากใส่เพื่อนหมอช่างหาช่องมาเหน็บแนมเขาที่ทำตัวเป็นหนุ่มเจ้าชู้เปลี่ยนคู่ครัวไปเรื่อย ก็คนมันโสดอยากสนุกกับชีวิตหน่อยจะเป็นไรไป แล้วเรื่องที่มึงว่าอันตรายเนี่ย มีวิธีป้องกันไม่ให้เกิดไหม วิธีที่ง่ายที่สุดก็คือ ไม่ควรอยู่คนเดียว ควรจะมีคนอยู่เป็นเพื่อนเพื่อคอยเป็นจมูกให้แต่จะมีใครที่ไหนยอมเสียสละตัวเองมาอยู่กับเพื่อนตลอดเวลาล่ะจริงไหม วิธีนี้ง่ายตรงไหนวะไอ้หมอ การก็เห็นด้วยกับเพื่อนหมอว่าคนคนนี้หาไม่ง่าย มีอีกวิธีที่แก้ได้ถาวรแต่ก็ไม่ง่ายเหมือนกัน หนุ่มใหญ่พยักหน้าให้เพื่อนหมอบอกให้หมด ผูกพันธะไง แต่เขาไม่มีแฟนแล้วเรื่องนี้มันละเอียดอ่อนจู่ๆจะไปผูกพันธะกับอัลฟาเพื่อป้องกันเหตุร้ายมันก็ไม่ใช่เรื่องนะ การนิ่งคิดถึงความยากลำบากของลูกหนี้ที่เป็นคู่ชะตา ใช้ชีวิตไม่ง่ายจริงๆด้วย มึงหมดเรื่องก็ออกไปได้แล้วกูจะคุยกับคนไข้ โดนหมอไล่กานต์ก็เดินออกจากห้องตรวจไปนั่งรอให้คู่ชะตาเข้าไปฟังผลสุขภาพของตัวเอง คุณจุมพลสุขภาพแข็งแรงดีนะครับไม่มีอะไรต้องกังวล หมอปราบตอบใบหน้ายิ้มๆอย่างใจดี ครับ ขอบคุณครับ ฟังผลเสร็จก็เดินออกมาเจอเจ้าหน้าที่ทำหน้าครุ่นคิดนั่งรออยู่เมื่อพยาบาลเรียกไปชำระเงินชายหนุ่มก็รีบไปยืนฟังค่าใช้จ่ายด้วยจะได้รู้ว่าหนี้ของตัวเองเพิ่มขึ้นอีกเท่าไหร่
ค่าใช้จ่ายวันนี้สำหรับสองท่าน 9,800 บาทค่ะ
จอมตกใจกับค่าตรวจที่เกือบจะเท่าครึ่งหนึ่งของเงินเดือนเขาแต่ผู้ชายคนนี้ ใช้มันในภายในเวลาไม่กี่ชั่วโมงหมด ยังดีที่อีกคนก็หาหมอด้วยบิลค่าหมอวันนี้หารสองแต่ถึงจะแบ่งครึ่งแล้วก็ยังเป็นจำนวนที่มากอยู่ดี เจ้านายคนนี้เป็นเจ้าหนี้หน้าเลือดจริงๆด้วยสินะตั้งใจพามาคลินิกแพงๆเพื่อเพิ่มยอดหนี้เนียนๆอย่างนี้แล้วเขาไม่ต้องทำงานชดใช้ไม่รู้จักจบจากสิ้นเหรอ จอมมองการชำระค่าหมอด้วยสายตาอาฆาตไม่ใช่แค่รู้สึกถึงความไม่ยุติธรรมแต่ยังเห็นความโหดเหี้ยมอย่างร้ายกาจของหนุ่มใหญ่ตรงหน้าอีกด้วย มองฉันอย่างนั้นทำไม สายตาพิฆาตแรงกล้าคนถูกมองย่อมรู้สึกเป็นธรรมดาการจึงหันมาถามยังไม่เข้าใจ เปล่าครับไม่มีอะไร ผู้ที่ตกเป็นเบี้ยล่างในทุกทางจะมีปัญญาไปต่อว่าอะไรได้ จอมจึงได้แต่ปรับสีหน้าให้อ่อนลงและส่งรอยยิ้มจางๆไปแทน งั้นก็กลับกันได้แล้วพูดจบการก็เดินนำออกจากคลินิกไปขึ้นรถไฟฟ้ามุ่งหน้าไปห้างเอ็มที่ตัวเองจอดรถเอาไว้ จอมหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาดูเป็นเวลา 2 ทุ่มแล้วเขายังไม่ได้กินมื้อเย็นเลยแอบเหลือบมองหนุ่มใหญ่ที่เดินข้างๆและสงสัยอยู่ในใจว่าเจ้านายจะปล่อยเขากลับไปตอนไหน พูดได้ไหมว่าขอแยกกันตรงนี้เพราะเขาก็ไม่คิดว่าเจ้าหนี้หน้าเลือดจะเลี้ยงข้าวหรอกนะ นายหิวหรือยัง ในขณะที่จุมพลคิดหาทางแยกตัวกลับไปก่อนการกลับมีคำถามที่ทำให้ลูกหนี้ประหลาดใจ
ก็ ครับ
เดี๋ยวถึงห้างแล้วเราไปกินข้าวกัน จอมตาโตจากประสบการณ์เมื่อกี้เขาไม่คิดว่าควรจะไปไหนมาไหนกับคนตรงหน้าอีกแล้วเพราะมันมีแต่จะเพิ่มหนี้ให้มากขึ้น แล้วแต่ละอย่างที่ผู้ชายคนนี้พาไปไม่เคยถูก
เออ ผมว่าจะขอตัวกลับก่อนนะครับ
จอมรีบปฏิเสธทันควัน ทำไม ฉันจะพาไปกินข้าวไม่ดีหรือไง กานต์ขมวดคิ้วถามกลับด้วยความไม่พอใจ รู้สึกว่าคู่ชะตาอยากตีตัวออกห่าง
ก็ร้านที่คุณกินคงไม่เหมาะกับผม
จะไม่เหมาะยังไง เราก็คนเหมือนกัน ฉันก็คงไม่ได้กินอาหารเทวดาหรอกมั้ง จอมฟังแล้วก็ได้แต่คิดในใจว่าไม่ใช่ก็น่าจะใกล้เคียง มหาเศรษฐีอย่างคุณกานต์จะกินข้าวกะเพราข้างทางอย่างเขาไหมล่ะ ขณะที่เด็กหนุ่มกำลังคิดแย้งในใจ รถไฟฟ้าก็หยุดที่สถานียอดนิยม ผู้โดยสารจำนวนมากกรูเข้ามาอย่างเร็ว จอมที่ตอนแรกยืนเฉยๆไม่ได้เกาะอะไรไว้ก็ถูกเบียดจนเซถลาไปหาผู้ชายตรงหน้า กานต์อ้าแขนรับเด็กหนุ่มที่โผล่เข้ามาได้ทันท่วงที และยังเบี่ยงตัวดันให้ร่างแบบบางไปยืนชิดประตูอีกด้านโดยมีเขาเป็นเกาะกำบังไม่ให้ใครเข้ามาใกล้ นอกจากนี้ยังปล่อยเฟโรโมนกลิ่นวอดก้าออกมาบางๆ คล้ายเป็นการส่งสัญญาณความเป็นเจ้าของทำให้ผู้คนรอบด้านที่ได้กลิ่นขยับตัวเว้นระยะห่าง จะมีก็แต่จอมที่ไม่รู้เรื่องราวเพราะไม่ได้กลิ่นอะไรเลย ทว่าการแสดงการปกป้องออกมาโดยอัตโนมัติของกานต์ทำให้หัวใจของเด็กหนุ่มสั่นไหว เจ้าตัวรู้สึกถึงความร้อนที่พุ่งขึ้นบนใบหน้า จึงก้มหลบไม่กล้าสบตาอีกคน พวกเขายืนอยู่ในสภาพนั้นจนถึงสถานีจุดหมาย เพราะสถานีนี้เป็นห้างสรรพสินค้า จึงมีผู้โดยสารลงที่เดียวกันเป็นจำนวนมาก รวมถึงเขากับเจ้าหนี้ด้วย การขยับตัวเตรียมเดินออก จอมจึงเห็นช่องระหว่างความชุลมุนวุ่นวาย ตั้งใจจะถอยหนีปล่อยเจ้าหนี้กับฝูงชนเดินออกไปก่อน ส่วนเขาจะรั้งท้ายแล้วหายตัวไปอย่างแนบเนียน เด็กหนุ่มรู้สึกไม่กล้าสู้หน้าเพราะความเขินอาย ทั้งกลัวต้องหารค่าข้าวราคาแพงด้วย แต่ยังไม่ทันจะเริ่มก้าวถอยหลังเพื่อให้คนอื่นเดินล้ำหน้า ก็หมดหนทางซะก่อนแล้ว เพราะข้อมือเล็กถูกมือหนาจับไว้แน่นและดึงให้เดินตามไปด้วยกัน อะไรฟะ ทำไมรู้ทันเข้าไปหมด แค่คิดก็ยังดักทางไว้ได้อีก หนีไม่ได้ก็มีแต่ต้องเดินตามไปเรื่อยๆ เพราะมือหนาไม่ยอมปล่อยให้เขาเป็นอิสระเลยจนกระทั่งถึงประตูห้าง ไหนเลือกกันแล้วกันจะกินอะไร ฉันกินได้ทุกอย่าง กานต์พูดพลางยกมือขึ้นกอดอกอย่างมั่นใจในความเป็นคนง่ายของตน แต่คนได้เลือกกลับลังเล กลัวไม่ถูกใจเจ้านาย คนรวยอย่างนี้กินได้ทุกอย่างจริงเหรอ พาไปกินส้มตำปลาร้าจะกินได้ไหมล่ะ แต่เอาเธออย่าเสี่ยงเลยเดี๋ยวจะกลายเป็นเบี้ยล่างกว่านี้
งั้นเราไปกินที่ฟู้ดคอร์ทแล้วกันครับ มีอาหารหลากหลายจะได้เลือกอย่างที่ตัวเองชอบ ที่สำคัญมันถูก
อะไรนะ มากินข้าวในห้างทั้งทีจะกินฟู้ดคอร์ททำไม นายก็เลือกร้านที่นายไม่ค่อยได้กินสิ ภายนอกจุมพลตีหน้านิ่งแต่ในใจนั้นมีเป็นหมื่นล้านคำ ไหนว่ากินอะไรก็ได้ พอเราเลือกแล้วกลับบอกไม่ดีพอตกลงเอายังไงกันแน่วะ นายชอบกินอะไรว่ามา อาหารไทยใช่ไหม งั้นฉันพาไปเองเป็นร้านที่ขึ้นชื่อมากเลยนะ ฉันมากินบ่อยอร่อยดี เป็นหนึ่งในร้านที่ฉันชอบเลยล่ะ การสาธยายออกมายืดยาวและก้าวเดินนำโดยที่ไม่ได้มองด้วยซ้ำว่าเด็กหนุ่มเดินตามมาหรือเปล่า แม้จอมจะอยากหนีสักแค่ไหนแต่ไม่กล้าทำแล้วเพราะมันโจ่งแจ้งเกินไปก่อนหน้านี้อ้างความชุลมุนทำให้มองไม่เห็นแล้วหลงยังพอได้แต่ตอนนี้ถ้าไม่เดินตามไปเจ้านายก็จะรู้ว่าเขาไม่อยากกินข้าวด้วยนะสิ เด็กหนุ่มเดินตามไปก็คิดบ่นอีกคนในใจไปด้วยเพราะมองเห็นยอดหนี้ที่กำลังจะเพิ่มขึ้นอีก แค่วันนี้วันเดียวก็เพิ่มขึ้นมา3ยอดเนียนๆ เชอะไอ้เจ้าหนี้หน้าเลือดทำมาพูดว่าให้เขาเลือกสรุปแล้วใครเลือกกันแน่ เมื่อถึงร้านอาหารไทยที่เจ้าหนี้เป็นคนแนะนำจอมก็ได้แต่ถอนหายใจอย่างเหนื่อยอ่อน การเลือกโต๊ะที่มีเก้าอี้เป็นโซฟาหนังบุโค้งตามความกลมของโต๊ะจุมพลก็ได้แต่เดินตามไปนั่งอย่างไม่มีปากเสียง ฮะ นายเลือกเลยว่าจะสั่งอะไร เมนูถูกยื่นมาตรงหน้า จอมก็อดเหน็บแนมในใจไม่ได้ว่าเขาจะได้เลือกจริงๆใช่ไหมไม่ใช่พอเขาเลือกแล้วมาบอกว่ามันไม่ดีพออีกนะเด็กหนุ่มเปิดเมนู ดวงตาคู่หวานมองไปที่คอลัมน์ราคาด้านขวามือเป็นอย่างแรก แล้วก็แทบจะช็อกจนหยุดหายใจราคาขนาดนี้เลือกไม่ลงหรอก ในหัวคำนวณไม่ถูกเลยว่ามื้อนี้จะเพิ่มยอดหนี้ให้เขาอีกเท่าไหร่ การเห็นเพื่อนร่วมโต๊ะอาหารเงียบไปนานเลยเอ่ยถาม ทำไมเงียบล่ะ เลือกไม่ถูกงั้นเหรอ งั้นฉันสั่งให้เอาไหม ประโยคสุดท้ายทำให้จอมตื่นจากความคิดตัวเองขึ้นมาฉับพลันคืนให้เจ้านายเลือกคงจะได้เลือกแต่เมนูแพงๆแล้วก็หารค่าอาหารแน่ๆเขาจะไม่ยอมให้มันเกิดขึ้นหรอก
ผมเลือกเองครับ
จอมเลยรีบสวนกลับไปทันควันหันไปหาบริการที่มายืนรอรับออเดอร์
ผมเอาไข่เจียวต้มจืดเต้าหู้ไข่ผัดผักรวมมิตรแล้วก็ข้าวเปล่า2 จานแค่นี้แหละครับ
การนั่งฟังเมนูแล้วก็ได้แต่หันมามองชายหนุ่มที่นั่งร่วมโต๊ะด้วยความไม่เข้าใจ นี่นายสั่งอะไรเนี่ยร้านนี้เขาขึ้นชื่อเรื่องปูไข่ดองกุ้งแม่น้ำผัก ก่อนที่พนักงานจะจดเมนูราคาแพงลงไป จอมรีบหันไปบอกบริการว่าพอแค่นี้เพื่อให้พนักงานไปสั่งอาหาร เด็กหนุ่มหมดความอดทน เขาพยายามรักษามารยาทอย่างเต็มที่แล้วแท้ๆแต่เจ้านายที่พ่วงสถานะเจ้าหนี้คนนี้น่าเลือดเกินไปอย่าคิดว่าเขาจะยอมให้เอาเปรียบไปตลอดนะ
ก็เมนูที่คุณพูดมามีแต่ราคาแพงๆทั้งนั้น วันนี้ผมมากับคุณนี่ผมก็เพิ่มไปไม่รู้ตั้งเท่าไหร่แล้ว
การนิ่งยิงคอมองลูกหนี้ด้วยความฉงน นี่นายคิดว่าฉันจะเก็บเงินค่าอาหารนี้กับนายเหรอ
ก็ไม่ใช่แหละครับค่าหมอเมื่อกี้ก็ด้วยตั้งหลายพัน ถ้าผมไปตรวจเองนะ100 เดียวเองมั่ง จู่ๆคุณจะมาเพิ่มยอดนี้ให้ผมเนียนๆไม่ได้นะผมไม่ยอม
นี่นาย เห็นฉันเป็นคนหน้าเลือดคิดเล็กคิดน้อยขนาดนั้นเลยเหรอ
ก็ใช่นะสิครับ
พลันสมองโอเมก้าก็ย้อนนึกไปถึงเหตุการณ์ตั้งต้นที่ทำให้เขาสองคนต้องมาเกี่ยวพันกันด้วยเหตุผลที่ไม่เป็นธรรม ชุด host เร้าใจบ้าบออะไรนั่นมันมีที่ไหนยูนิฟอร์ม host ของผับเป็นเสื้อเชิ้ตสีขาวกางเกงดำธรรมดาธรรมดาเท่านั้น ไอ้คนหน้าเลือดคนนี้หลอกให้เขามาซื้อเสื้อผ้าเพื่อเพิ่มยอดหนี้จริงๆด้วย
และชุด host ที่วันนี้ไปซื้อก็เหมือนกัน คุณกุขึ้นมา ชุด host เร้าใจมันมีที่ไหน ผมเพิ่งนึกออกว่า host ที่ร้านคุณใส่เสื้อเชิ้ตธรรมดา แต่งตัวเรียบร้อยกันจะตายไป แต่วันนี้คุณมาบังคับให้ผมซื้อเสื้อผ้าอะไรก็ไม่รู้ ตั้งหลายพันบาทเนี่ย
จุมพลไม่ได้ปลดปล่อยความรู้สึก ความอัดอั้นในใจก็ไหลพลั่งพลูออกมาราวกับน้ำก๊อกที่ถูกคลายออก พ่นความไม่พอใจใส่หน้าเจ้านี่จนลืมสถานะของอีกคนไปหมดสิ้น การมองความขุ่นเคืองของเด็กหนุ่มตรงหน้าอย่างนึกขำ อมยิ้มมองสีหน้าที่เดี๋ยวก็แดง เดี๋ยวก็ชมพู โดยไม่พูดอะไร อารมณ์โกรธที่พลุ่งพล่านของจอมกลับทำให้การมองเห็นความมีชีวิตชีวาที่น่าสนใจ ใครบอกว่าฉันจะเก็บเงินกับนาย มื้อนี้ฉันเลี้ยง การบอกเสียงเรียบเมื่ออีกคนสงบลงหลังได้ระบายความในใจ จอมหน้าตาตื่นไม่ได้ยินคำพูดของเจ้านี่เต็มสองหู
แล้วทำไมไม่บอกแต่แรกล่ะครับ
เด็กหนุ่มกล่าวโทษเจ้านายเศรษฐีพลางกวักมือเรียกพนักงานเสิร์ฟให้กลับมารับออเดอร์อีกครั้ง
สั่งเพิ่มกุ้งแม่น้ำเผากิโลนึง แล้วก็ปูไข่ดองด้วยที่นึง อย่าลืมข้าวเปล่าเพิ่มไป1โถด้วยนะครับ
ปฏิกิริยาของจอมทำเอาเจ้ามือถึงกับหัวเราะก้าวออกมาอย่างหยุดไม่อยู่ บริกรยังหันหน้ามามองด้วยความงุนงง แต่เจ้าตัวก็โบกมือเป็นเชิงบอกว่าไม่มีอะไร ให้ไปจัดการอาหารตามที่เด็กหนุ่มสั่งได้เลย เอาแล้วก็จบไปแล้วสำหรับตอนที่
7 แล้วก็ 8 นะครับ แหมก็ใครจะไม่คิดแล้วเนาะว่าคุณจะเก็บเงินเขาอะมาตั้งขนาดนี้แล้ว สุดท้ายก็ไม่ได้เก็บนะ ก็เลี้ยงพี่เลี้ยงอะน้องไม่ได้เก็บครับ
ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้คุณนักเขียน Cat-leen ด้วยนะครับ เข้าไปคอมเมนต์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้คุณนักเขียนกันด้วยนะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ vatanabe ด้วยนะครับ ฝากติดตามตอนต่อไปด้วยนะจะเบล
สวัสดีครับผม vatanabe ซักผ้ายัง กินข้าวยัง อาบน้ำยัง จะนอนยัง ดูคลิปยัง กดไลค์ยัง กด sub ยัง กดดิ่งยัง จะกดยัง ไม่ต้องกด